เลขาธิการคปภ.นำทัพประกันภัยลงพื้นที่ชุมชนเกาะเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เปิดตัวโครงการคปภ.เพื่อชุมชน ปี 5 เพื่อเชื่อมโยงและเสิร์ฟความรู้ด้านการประกันภัย แบบเคาะประตูบ้านประชาชน เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ดร.สุทธิพล ทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เลขาธิการคปภ.เป็นประธานเปิดโครงการคปภ.เพื่อชุมชนปี 5 ณ ชุมชนเกาะเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัยเชิงรุกสู่ชุมชนผ่านการถอดบทเรียน และเชื่อมโยงโครงการต่างๆของสำนักงานคปภ.ให้สามารถตอบโจทย์ตรงกับความต้องการของชุมชน พร้อมจัดให้มีการเสวนาประกันภัยน่ารู้สู่ชุมชน โดยมีประธานสภาธุรกิจประกันภัยไทย นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย นายกสมาคมประกันชีวิตไทย นายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน นายกสมาคมนายหน้าประกันภัยไทย นายกสมาคมการค้าผู้สำรวจภัยไทย และผู้จัดการกองทุนประกันชีวิตร่วมเปิดโครงการพร้อมทั้งได้รับเกียรติจากนางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และนายไพรัตน์ขีดเขียน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ด ร่วมเปิดโครงการและกล่าวต้อนรับ ในโอกาสนี้เลขาธิการคปภ.ได้กล่าวเปิดโครงการในตอนหนึ่งว่าโครงการคปภ.เพื่อชุมชนได้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2560 โดยสำนักงานคปภ.ร่วมกับภาคอุตสาหกรรมประกันภัย ลงพื้นที่เรียนรู้วิถีชีวิต รับทราบสภาพปัญหาของชาวชุมชน รณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจเชิงรุกเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านการประกันภัย และแนะนำให้ชุมชนทราบถึงบทบาทหน้าที่ และภารกิจของสำนักงานคปภ.ตลอดจนช่วยพัฒนาและส่งเสริมการทำประกันภัยรายย่อย Micro Insurance และประกันภัยประเภทต่างๆที่เหมาะสมกับบริบทของชุมชน รวมทั้งได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตของชุมชนและการเรียนรู้ด้านประกันภัยออกสู่สาธารณชน โดยจัดทำเป็นรายการคปภ.เพื่อชุมชน เผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ ทำให้เกิดการเรียนรู้ด้านประกันภัยในชุมชนและในวงกว้าง รวมทั้งทำให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เหมาะสมกับความต้องการของชุมชนต่างๆ
โครงการคปภ.เพื่อชุมชนปี 5 นะครับ ก็จะเน้นการลงพื้นที่กระจายให้ทั่วประเทศนะครับ ที่เราลงไปแล้วก็คือที่ปากช่อง เราก็เน้นเรื่องของประกันศาสนสถานทางเหนือเราก็จะไปที่จังหวัดแพร่ อันนี้ก็จะเน้นเรื่องของพืชผลทางเกษตร ก็จะมีเรื่องของชากาแฟ แล้วก็วิถีชีวิตของชุมชน ช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็จะมีไปที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งก็มีปัญหาเรื่องของการคมนาคมการเดินทาง อันนี้ก็จะไปดูเรื่องของประกันอุบัติเหตุต่างๆ แล้วก็รวมทั้งในส่วนของประกันพืชผลทางเกษตรด้วย จากนั้นก็จะมีที่ทางภาคใต้จังหวัดภูเก็ต ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีเรื่องของการท่องเที่ยว ก็จะเน้นเรื่องของประกันภัยมัคคุเทศก์ smart farmer ต่างๆ แล้วก็จะมีการลงพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรี เป็นเมืองผลไม้ มีเรื่องของทุเรียน ซึ่งเราก็มีประกันภัยทุเรียนอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่า การคุ้มครองก็จะต้องนำไปปรับปรุงตัวผลิตภัณฑ์ประกันภัยทุเรียนให้มันดียิ่งขึ้น การที่เราไปลงพื้นที่เนี่ยไปคุยกับผู้ที่อยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สภาพปัญหาต่างๆ และความต้องการถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็พร้อมที่จะมีทีมเข้าไปช่วยเหลือถ้าเรื่องของความต้องการเรื่องผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยเราก็จะมาปรับปรุงที่มันมีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้น หรือถ้ายังขาดอยู่ เราก็จะไปร่วมกับภาคอุตสาหกรรมประกันภัยเนี่ยช่วยกันส่งเสริมให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริงครับ
รู้สึกว่าวันนี้เป็นโครงการที่ดีมาก ตระหนักรู้มากแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนในการไปกระจายแล้วก็บอกเลยว่าเราจะต้องบริหารความเสี่ยงในชีวิต ก็อยากจะขอบคุณโครงการนี้มากๆค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวแทนที่ดีให้กับพี่น้องต่อไปด้วยค่ะ
สำนักงานคปภ.หวังว่าโครงการคปภ.เพื่อชุมชนปี 5 จะเป็นโครงการข้ามปี ที่จะทำให้สำนักงานคปภ.และภาคธุรกิจประกันภัยได้ลงพื้นที่เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพปัญหา และความต้องการในการประกันภัยของชุมชนต่างๆทั่วประเทศ ตลอดจนได้ช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันภัย และเกิดความตระหนักถึงคุณค่าและประโยชน์ของการประกันภัย สามารถใช้การประกันภัยเป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สินให้กับตนเองและครอบครัวแบบยั่งยืน และเหมาะสมกับบริบทของชุมชนยิ่งขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป